สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้หน้ากล้องวันละสามคู่จัดไป แล้ววันนี้วันจันทร์นะครับเรามีนัดการไลฟ์สดประมาณหนึ่งทุ่มตรงอย่าลืมชมรมกระแสต่างประเทศ เจ ดี สามสิบสาม นะครับวันนี้ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เป็นเกมใหญ่นะครับเพราะเดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติ ก็ไปได้มันที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับฟุตบอลลีกโรมาเนียครับโบโตซานี่จะเปิดบ้านเจอกับ ยู ที เอ อารัตโบโตซานี่ ยี่สิบสอง แต้มเกมล่าสุดบุกชนะโมตาโลโกบุตมา สองศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็เฮอร์วินออนเกนดาโซดินมีตอฟนะครับกองหน้าเป็นอังเดรดูมิเตอร์ครับเจอกับ ยู ที เอ อารัตสิบหก แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับชิกซาเลดามา ศูนย์ศูนย์ นะครับมาริอุสโคมันกองหน้าตัวเก่งจะติดโทษแบนลงไม่ได้คืนนี้นะครับสามนรุกก็อิบุตคอตเชียมารินอสทิลิออซิสกองหน้าเป็นอารินโรมันนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเป็นอารัตเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองโบโตซานี่เหลื่อมนิดๆนะครับโบโตซานี่เริ่มกลับมาเข้าฟอร์มครับไม่แพ้มาเจ็ดเกมแล้วก็ชนะมาสามเกมติดในขณะที่ ยู ที เอ อารัตเสมอมาสามเกมติดนะครับแม่ดูแล้วอารัตขาดกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนด้วยครับกระแสนำเทศไหลโบโตซานี่น่าจะมาครับโบโตซานี่จะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์โบโตซานี่นะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูซานวิเคนอันนี้เป็นซูเปอร์เรดทานสวีเดนนะครับซานวิเคนเปิดบ้านเจอออไกลซานวิเคนสามสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วาเตรัสมาศูนย์ต่อสามนะครับตัวหลักก็มุงกาซิมบ้าพอนตัสคาซันกองหน้าเป็นคาริโบมครับเจอกับออไกลห้าสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแลนสโคนามา สองศูนย์ นะครับโทเบียสซาน่าดานิเอลโพเซนกองหน้าเป็นโนอาคริสตอฟเฟอร์สันนัดที่แล้วยิงประตูได้นะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยออไกลเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ ครับตามหน้าเสือเขามองโอไกลบุกมาเป็นต่อออไกลเนี่ยลุ้นแชมป์เลยครับลุ้นเลื่อนชั้นไปสู่ลีกสูงสุดชนะมาห้าเกมติดในขณะที่ซานวิเคนฟอร์มแย่แพ้มาสามเกมติดกระแสนำเทศไหลออไกลนะครับพี่เห็นมองว่าถึงชนะเลยครับวัดใจออไกลจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูครับ ปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งตรงนะครับไปดูลีกรองของเนเธอร์แลนด์ครับวีเทสจะเปิดบ้านเจอกับเดนบอสวีเทสเนี่ยจมบวยคะแนนเนี่ยถือว่าเป็นติดลบสองด้วยนะครับเพราะว่าโดนลิฟคะแนนปรับคะแนนครับตัวหลักๆก็ดีเลียนฮูเวิร์บลิกโดชวาบกองหน้าเป็นเอเลียสฮุดนะครับเจอกับเดนบอสสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวาวายมา สองสอง นะครับดันนี่เวอร์บีกทิตฟานเดอร์เฟนเดวิดมอนเซียโลนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนบ้านใครบ้านมันวีเทสชนะ สามหนึ่ง เดนบอสก็ชนะ สี่สอง ก่อนเกมเขามองเออฝั่งของเดนบอสบุกมาเหลี่ยมนะครับแม่แต่จริงๆถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยวีเทสชนะสามจากสี่เกมหลังสุดแต่อย่างที่บอกไปนะครับทีมไปทำผิดกฎก็เลยโดนตัดแต้มแต่ขนาดโดนตัดแต้มแต่ว่ากำลังใจก็ยังดีก็ยังเล่นแบบเต็มที่นะครับกระแสไหลวีเทสด้วยครับพี่เห็นมองว่าเล่นในบ้านเกมนี้ไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยเชียร์วีเทสนะครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่โบโตซานี่ออไกลและวีเทสครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดคืนนี้นะครับสวัสดีครับ